สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เซลล์ต๊อปนะครับมีส่งมอบคันที่2นะครับเป็นช่วงบ่ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับว่า ออกรถกับเซลล์ต๊อปเป็นยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไร
ชื่อจักรพันธ์พุ่มเหลืองครับ
คุณจักรพันธ์นะครับวันนี้รับรถรุ่นอะไรครับจำได้ไหม
ISUZU แคป 1.9S ครับ
ISUZU Cab 1.9S คันนี้ดาวเท่าไหร่ครับ
18,000ครับ
ดาว 18,000นะครับผมนี่การันตีไม่มีปรับเพิ่ม
ไม่มีครับ
ออกได้จริงไหม
จริงครับ
โอเคนะครับแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมครับ
ผ่านง่ายครับ
รถมีเลยไหม
มีเลยครับ
แป๊บเดียวได้เลย
ได้เลย
จองกี่วันครับเนี่ยรับรถพอจำได้ไหม
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเห็นไหมครับได้รถแล้ว ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อ ISUZU หน่อยครับว่าให้มาซื้อกับเซลล์ชื่ออะไรแล้วก็ซื้อที่ศูนย์จังหวัดไหนครับผม
ฝาก เซลล์ชื่อเซลล์ต๊อปนะครับศูนย์ISUZUแสงมงคล
อย่า
อยุธยา
บริการดีไหมครับ
บริการดีครับ
โอเคนะครับอันนี้การันตีจากลูกค้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวส่งมอบรถต่อนะครับสวัสดีครับ